สวัสดีครับ รายการ Clickธรรมวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ playlist ประจำวันศุกร์คือบันทึกในพระไตรปิฎก นะครับกำลัง พูดกันถึงเรื่องพุทธประเพณีที่บันทึกอยู่ในพระไตรปิฎกซึ่งพระพุทธเจ้าเล่าให้ฟังนะครับ ก็เป็นพุทธประเพณีตอนที่สิบแล้วนะครับ ต่อกันเลยนะครับ ก็มาถึงตอนที่หลังจากที่ปูรณกัสสปะนั้นอับอายนะครับ เจ้าสำนักปูรณะนั้น จนต้องโดดน้ำตายไปนะครับ ส่วนอีกห้าสำนักนะรวมถึง ศาสนาเชนด้วยนะครับ ก็วิ่งเตลิดเปิดเปิงหนีความอับอายไปแล้วนะครับ ทีนี้ พระศาสดาเนี่ย ก็ได้ทรงนิรมิตจงกรมแก้วในอากาศนะครับ ในลำดับถัดไป ที่สุดด้านหนึ่งของจงกรมนั้น ไปปรากฏประตูที่ขอบปากจักรวาลด้านปาจีนทิศ อีกด้านหนึ่งนั้นก็ได้มีประตูที่จักรวาลด้านปัจฉิมทิศนะครับ คือ เป็น เขาเรียกไงสถานที่จงกรมซึ่งขนาดใหญ่มากนะครับ ด้วยอิทธิฤทธิ์นั้นเรื่องขนาดไม่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ พระศาสนานั้น พระศาสดานั้นเมื่อพุทธบริษัทนี้มา กันสามสิบโยชน์นะครับ ประชุมกันแล้วเนี่ย ถ้าจะเอาหน่วยเป็นกิโลก็เอาสิบหกคูณนะครับ ก็จะได้เป็นกิโลเมตรนะครับสามสิบหกโยชน์นะครับ ในเวลาบ่ายก็เสด็จออกจากพระคันธกุฎีนะครับ ก็ดำริว่าบัดนี้ถึงเวลาที่จะทำยมกปาฏิหาริย์แล้วนะครับ ว่าแล้วก็พระพุทธเจ้าก็ออกมายืนที่หน้ามุขของประตูนะครับ เรือนแก้วจงกรม ที่นิรมิตไว้นะครับ ทีนี้สาวกสาวิกาก็รับอาสาทำปาฏิหาริย์แทนนะครับ ครั้งนั้น อนาคามีบุคคลนะ ซึ่งเป็น ผู้นันทมารดานะครับ ก็คือแม่ชื่อนันทะนะครับ มีชื่อตัวเองว่าคารณีนะครับ เข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์นะครับ แล้วก็กราบทูลว่า พระเจ้าข้าเมื่อธิดาเช่นหม่อมฉันมีอยู่ กิจที่พระองค์จะต้องลำบากย่อมไม่มี หม่อมฉันจะทำปาฏิหาริย์แทนนะครับ คือ <coughs> พระอนาคามีนะครับ ก็ มีอิทธิฤทธิ์นะครับ ชื่อคารณีเนี่ยก็ขอทำปาฏิหาริย์แทนพระพุทธเจ้า คิดว่าไม่เรื่องแค่นี้ไม่ต้องพระพุทธเจ้าเนี่ยแค่พระอนาคามีหรือว่าผู้มี อภิญญานะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ พระศาสดาก็ถามว่าคารณีเธอจะทำยังไงหรอ คารณีก็ตอบพระพุทธเจ้าว่า หม่อมฉันจักทำแผ่นดินใหญ่ใน ห้องแห่งจักรวาลหนึ่งให้เป็นน้ำ แล้วดำลงไปเหมือนนางนกเป็ดน้ำแสดงตนที่ขอบปากแห่งจักรวาลด้านปาจีนทิศ ที่ขอบปากแห่งจักรวาลด้านปัจฉิมทิศอุตรทิศและทักษิณทิศนะครับก็คือจะแสดงสี่ทิศนะครับ เป็นนางนกเป็ดน้ำนะครับดำลงไปในจักรวาลที่นิรมิตเป็นน้ำนั้นนะครับ ตรงกลางก็เช่นนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยมหาชนจะเห็นหม่อมฉันแล้วก็พูดว่านั่นใครก็จะพูดต่อกันไปว่านั่นเขาชื่อนางคารณีอานุภาพของนางหญิงเพียงอย่างเพียงนี้เลยอานุภาพของพระเจ้าผู้เป็นอาจารย์เนี่ยจะเป็นเช่นไรนะครับ ทีนี้ ลำดับนั้นเนี่ย พวกเดรัจฉีนั้นก็จักหนีไปด้วยอาการอย่างนี้นะครับจริงๆเดรัจฉี ทั้งหกสำนักก็หนีไปแล้วห้าสำนักนะครับอีกสำนักหนึ่งเนี่ยคือปุรณะก็ฆ่าตัวตายหนีความอายไปแล้ว ลำดับนั้นนะครับพระศาสดาก็ตรัสกับนางคารณีว่า คารณีอนาคามีเนี่ยเราย่อมทราบความที่เธอเป็นผู้สามารถที่จะทำปาฏิหาริย์ปานนั้นได้อยู่แล้วนะครับ แต่พวงดอกไม้เนี่ยเขาไม่ได้ผูกไว้เพื่อประโยชน์แก่เธอเลย แล้วก็ทรงห้ามเสีย ส่วนอนาคามีนะครับนางคารณีนั้นคิดว่าพระศาสดาไม่ทรงอนุญาตแก่เรา คนอื่นผู้สามารถทำปาฏิหาริย์ยิ่งขึ้นไปกว่าเราก็ยิ่งจะมีเป็นแน่แท้ ดังนี้แล้วได้ยืนอยู่หน้าที่ส่วนข้างหนึ่ง ก็ เมื่อพระศาสดาไม่อนุญาตก็นิ่งเงียบไปนะครับพระศาสดาทรงดำริว่า คุณของสาวกเหล่านี้น่ะจะปรากฏด้วยอาการอย่างนี้แหละ ทรงสำคัญว่า พระสาวกจะบรรลือสีหนาทณท่ามกลางบริษัทที่มีประมาณสามสิบหกโยชน์ได้ด้วยอาการอย่างนี้ จึงตรัสถามสาวกแม้พวกอื่นอีกว่า ถ้าเป็นพวกเธอน่ะจะทำปาฏิหาริย์แสดงยังไง สาวกเหล่านั้นก็กราบทูลว่าพวกข้าพระองค์ก็จะทำอย่างที่นางคารณีบอกนั่นแหละพระเจ้าข้า และก็ยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระศาสดานั่นแลบรรลือสีหนาท ก็คือประกาศก้องออกมานะครับว่าก็จะทำเหมือนกับที่นางคารณีบอกนั่นแหละรูปแบบเดียวกัน บรรดาสาวกเหล่านั้นได้ยินว่าพระจุลอนาถปิณฑิกะคิดว่า เมื่อพระอนาคามี อุบาสกเป็นผู้เป็นบุตรเช่นเรามีอยู่ กิจที่พระศาสดาจะต้องลำบากแสดงปาฏิหาริย์นั้นย่อมไม่มี จึงกราบทูลว่าพระเจ้าข้าพระองค์จะข้าพระองค์เนี่ยจะทำปาฏิหาริย์เอง แล้วพระศาสดาก็ถามเหมือนที่ถามนางคารณีครับ ว่าเธอจะทำอย่างไร นาท่านจุลอนาถบิณฑิกะนะครับก็บอกว่า พระเจ้าข้าข้าพระองค์จักนิรมิตอัตภาพเหมือนพรหม ขนาดของพรหมนั้นก็ ตัวโตสิบสองโยชน์นะครับจักปราบ ดุจดังพรหมนะครับ จะปรบดุจดังพรหมด้วยเสียงเช่นมหาเมฆกระหึ่มไปในท่ามกลางบริษัทนี้แหละ มหาชนจักถามว่า นี่ชื่อว่าเสียงอะไรกันนะครับก็คือเสียงของอะไรนั่นเนี่ย นี่ชื่อว่าแล้วจะกล่าวกันเองว่า ในนี่ชื่อว่าเป็นเสียงแห่งการปรบดังพรหมของท่านจุลอนาถบิณฑิกะ พวกเดรัจฉีจักคิดว่าอาณาอานุภาพของคหบดีนั้นยังเพียงนี้อานุภาพของพระพุทธเจ้าจักเป็นเช่นไรยังไม่ทันเห็นพระองค์เลยก็จักหนีไปแล้ว พระศาสดาก็ตรัส เช่นนั้นก็เหมือนกันแม้แก่ท่านจุลอนาถบิณฑิกะนั้นว่าเราทราบอานุภาพของเธออยู่แหละแต่ไม่อนุญาตให้ทำปาฏิหาริย์นะ ก็คือบอกว่าเออรู้นะว่าเธอทำได้แต่ว่า ไม่ให้ทำ <laughs> มันเป็นพุทธประเพณีนะครับ ต่อมาสามเณรีที่ชื่อว่าวีรามีอายุเจ็ดขวบบรรลุปฏิสัมภิทาญาณรูปหนึ่งนะครับ กราบถวายบังคมแด่สมเด็จพระศาสดานะครับกราบทูลว่าพระเจ้าข้าหม่อมฉันจักทำปาฏิหาริย์ ก็น่าจะเป็นเพราะอรหันต์ประเภทสูงสุดนะครับคือบรรลุปฏิสัมภิทาญาณนะครับ ทำอิทธิฤทธิ์ได้ไม่จำกัดนะครับ พระศาสดา วีราเธอจักทำอย่างไร พระเจ้าข้า หม่อมฉันจักนำภูเขาสิเนรุภูเขาจักรวาลภูเขาหิมพานต์ตั้งเรียงไว้ในที่นี้ แล้วจักออกจากภูเขานั้นๆไปไม่ขัดข้องดุจนางหงส์ มหาชนจักเห็นหม่อมฉันแล้วจักถามว่านั่นใครแล้วจักถามว่าแล้วก็จะพากันพูดว่าอ๋อนั่นวีราสามเณรี พวกเดรัจฉีเห็นดังนั้นก็จะบอกว่าอานุภาพของสามเณรีผู้มีอายุเพียงเจ็ดขวบ ก็ยังปานนี้อานุภาพของพระพุทธเจ้าผู้เป็นอาจารย์ในจักเช่นไรนะครับ ยังไม่ทันเห็นพระพุทธเจ้าก็จักหนีไป เบื้องหน้าแต่นี้ไปพึงทราบคำเห็นปานนี้โดยทำนองที่กล่าวมาหลายๆเรื่องนั้นแหละก็ขอจบตอนเอ่อ ที่สิบนะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็มาติดตามกันใหม่ได้ในตอนที่สิบเอ็ดในวันศุกร์หน้านะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็จะเห็นว่า พระพุทธเจ้าจะแสดงยมกปาฏิหาริย์แต่พวกลูกศิษย์ก็เห็นว่าโอ้เรื่องแค่นี้เองนะครับ ทำไมจะต้อง ถึงมือของ พระศาสดานะครับ แค่อุบาสกอุบาสิกาหรือว่าพระอนาคามีก็แสดงได้แล้วหรือว่าสามเณรเจ็ดขวบก็แสดงได้ ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้ผู้อื่นได้ทราบเรื่องราวเหล่านี้นะครับจากได้บุญนะครับ สวัสดีครับ